สวัสดีครับเพื่อนๆเช้านี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับเช้านี้เราจะมาทำการ ทดสอบบินระยะไกลดูนะสัก2กิโลเมตรนะกับโดรนนะ Mavic Pro นะเช้านี้เราจะทำการทดสอบนะ บินระดับความสูงอยู่ที่90เมตรนะครับเพื่อนๆทดสอบบินระยะไกลดูนะค่อยๆขยับนะ ไปสัก2กิโลเมตรนะดูภาพนะดูระบบภาพของโดรนลำนี้นะว่า ยังส่งภาพมาได้อย่างสมบูรณ์หรือไม่นะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวเราจะนำ โดรนขึ้นไปกันเลยนะครับ เราจะทดสอบความสูงอยู่ที่90เมตรนะครับเพื่อนๆโอเคสตาร์ทมอเตอร์
Take off.
ยกตัว ขณะที่ถ่ายทำเช้านี้ก็ นะ แสงแดดยังไม่ ค่อยจ้าสักเท่าไหร่นะ อากาศก็จะครึ้มๆหน่อยนะครับเพื่อนๆ แต่ในส่วนนี้ผมก็จะทำการนะ เก็บภาพนะ บริเวณโดยรอบนะมาฝากเพื่อนๆนะ โอเค ไปกันเลยครับ ขณะที่ถ่ายทำวันนี้ อยู่ใกล้ๆกับบริเวณถนนนะก็จะมีรถ สัญจรนะครับเพื่อนๆจะมีรถสัญจรไปมานะ เป็นเรื่องปกตินะ ของการถ่ายทำแต่ละไฟนะ เราจะทดสอบดันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้โดรนเดินทางไปที่1กิโลเมตรกับ อีก57เมตรแล้วนะครับเพื่อนๆยังไปได้เรื่อยๆนะครับ ในส่วนเรื่องของสัญญาณภาพ ยังไม่ตัดนะครับเพื่อนๆ เราจะทดสอบ นะ ดันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้โดรนเดินทางไปที่ 1,500 เมตรแล้วนะครับเพื่อนๆยังไปได้เรื่อยๆนะครับ สัญญาณภาพยังไม่ตัดนะครับ1,800 เมตรนะครับเพื่อนๆยังไปได้เรื่อยๆนะครับ1,900 เมตรนะครับเพื่อนๆ ยังไปได้เรื่อยๆนะครับ สัญญาณภาพยังอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวทดสอบระบบเรียกกลับนะครับเพื่อนๆ
Go home.
มีการแจ้งเตือนนะครับเพื่อนๆ สัญญาณไม่ค่อยดีนะ โอเค ตอนนี้โดรนรับคำสั่งแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เขาค่อยๆ return กลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆ ว่าเขาจะกลับบ้าน ตรงจุดเป้าหมายที่ทำการปักหมุดไว้หรือไม่นะครับเพื่อนๆ โอเค ตอนนี้ค่อยๆ return กลับมาแล้วนะครับ
Go home.
ทดสอบปรับไปที่โหมดสปอร์ตดูนะครับเพื่อนๆ ว่าเขาจะ กลับมาได้ไวขึ้นหรือไม่นะ ระหว่างที่ปรับไปที่โหมดสปอร์ตนะ เขามี อาการนะหยุดนะหยุด stop แป๊บนึงนะและทำการกดเรียกกลับใหม่นะ โอเค ตอนนี้เหลือความไกลนะจากจุด take off ขึ้นอยู่ประมาณ 800 เมตรนะครับเพื่อนๆ ใกล้จะถึงเป้าหมายที่ทำการ take off ขึ้นนะครับ ตอนนี้ โอเค ตอนนี้เขามาหยุดนิ่งนะฮะ ตรงจุด Take Off นะฮะ
Landing.
ครับ ตอนนี้ค่อยๆ landing ลงมานะฮะ ถึงบ้านถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับเพื่อนๆ ถือว่าเขาไปได้ไกลอยู่นะครับเพื่อนๆ ในขณะที่อากาศครึ้มๆนะฮะ ไปได้ไกลถึง 2,000 กว่าเมตรนะ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ